นะครับสำหรับภัตตาหารก็คงจะเป็นที่ศาลาครับ
วันนี้มา กฐิน
นายกดูด้วยนะครับเด้อ
วัดบ้านใหญ่กันครับ
ข้าวปลาอาหารข้าวหวานของแกงข้าวแกงของหวาน
ก็มาร่วมตำส้ม ทำโรงทานน้ำหวาน
ได้
ครับมาชมบรรยากาศกันครับ
กินได้กินได้ไม่ลง
ไป คนมากครับวันนี้ เยอะเลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่ก็ สวัสดี ไม่ขายลอตเตอรี่นะวันนี้ <laughs> ไม่ค้าลอตเตอรี่มาเดินเล่นครับวันนี้ วันนี้ก็มีวงดนตรี วงใหญ่ๆครับวันนี้ บรรยากาศรอบๆครับ ไปจะพาไปชมบรรยากาศ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เยอะเลยครับ แน่นครับผู้คนแน่นๆครับวันนี้
แม่ฟ้าของพวกเราได้สู่สวรรคาลัยนะครับพี่น้องก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ห้างร้านบริษัทพ่อค้าสหบดีนะครับ ตลอดจนรัฐบาลแล้วก็ส่วนราชการก็นะครับใส่ชุดดำหรือว่าใส่เสื้อผ้า
ดูผู้คนแน่นๆเลยครับวันนี้
แสดงความจงรักภักดีในการไว้อาลัยครับในการสูญเสียแต่ว่าพระองค์ท่านเป็นผู้มีพระชนมายุยืนนานนะครับเป็นผู้สูงอายุฉะนั้นพี่น้องเราก็ทำบุญกิริยาทำบุญอุทิศกัลปนาผลถวายเป็นพระราชกุศลไปถึงพระองค์ท่านด้วย ข่าวดีสำหรับงานบุญงานกุศลบ้านเราวันที่ 12 13 ธันวาคมนี้ครับพี่น้องเรานะในวันคล้ายวันเกิดนะของพระเดชพระคุณท่านพระคุณพิมลกิจจาธรครับวันเกิดหลวงพ่อพระคุณเจ้าอาวาส วันที่ 12 ธันวาคม มีมหรสพสมโภชนะครับนะอิเล็กโทนนะสนุกสนานในวันที่ 13 ธันวาคมนะมีการทำบุญตักบาตรนะแล้วก็ทำการส่งน้ำนะมุทิตาสการะจิตพระคุณเจ้ามาจำนวนมากกลางคืนมีกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับในกลางคืนวันที่
นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
13 หาเขาเร็วบอกเลิกเขาไม่ได้ดอกพี่น้องบอกเลิกเขาเองก็ไม่ได้ดูเขาก็ไม่ได้กระตัง
บ้านเองกาแฟสด มาทำโรงทานครับ
ฉะนั้นมีการแสดงเหมือนเดิมครับกล้วยหอมบรรจงศิลป์ในวันที่
เป็นโรงทานกาแฟหรือชาเขียว
13 ธันวาคม วันเกิดของท่านเจ้าอาวาสญาติโยมจะได้มาเป็นเจ้าภาพลงบัวลงทานมาทำบุญกัน
นะครับ
อีกเช่นเคยนะครับจึงได้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าว แจ้งให้พี่น้องเราได้ทราบกันนะครับถึงทั่วถึง
ก็มีโรงทานขนมจีน
เขาล็อกประตูมาแล้วไปเอาอะไรตักที่นี่
เยอะครับเยอะเลยวันนี้ผู้คนเยอะเลยครับ ที่วัดบ้านใหญ่ครับวันนี้
เอาเข้ามาดูเข้ามา เขาไปได้ไปดูแม่จ๋าไปเสียบต้นปัจจัยกับเขาลูกหลานไปมาของเจ้า จะได้สวยกว่าเก่าจะได้สาวกว่าเดิม นะเป็นเด็กน้อยก็จะได้เป็นสาวเป็นสาวแป้วก็จะได้เป็นผู้